รู้สึกตัวต่อเนื่องนะครับ สตินั้นจำเป็นทุกที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ เมื่อเราจะมาฝึกวิปัสสนา เครื่องมือที่เราจะต้องเตรียมให้พร้อม ก็คือกายและใจ ซึ่งกายและใจนี้ก็คือสิ่งที่ประกอบด้วย ขันธ์ทั้งห้า หรือจะมองเป็น ในมุมของอายตนะทั้งหก จะมองเป็นปฏิจจสมุปบาทธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสอง หรืออริยสัจสี่ ทั้งหมดก็คือกายและใจเรานี้เอง คราวนี้เราจะเห็นกายและใจเป็นรูปเป็นนามอย่างนี้ได้ เราก็ต้องเตรียมจิตให้มีคุณภาพเสียก่อน คุณที่จะจิตที่จะมีคุณภาพจะฝึกเป็นจิตสิกขาเราต้องเรียนรู้จิตสิกขาให้ได้ก่อน จิตที่จะมีคุณภาพก็ต้องคือจิตที่ หมั่นรักษาศีล ศีลก็คือเป็นศีลที่ต้องตั้งใจรักษาก่อนเพราะว่าศีลเนี่ย เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้จิตสงบแช่มชื่น ไม่ต้องกังวลเรื่อง ความผิด ที่ต้องคอยมา รบกวนเราคนที่ทำความผิดศีลเนี่ย จะต้องเป็นหลงที่การกระทบมีวัตถุอันพึงละเว้นเนี่ยกระทบ ทำให้เรามีความโกรธความโลภความหลง ไปจมกับอารมณ์มีเขามีเราก็ไปทำกรรมทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ทำให้พลาดพลั้งการผิดศีลได้ เมื่อผิดศีลแล้วเนี่ยผลของการทำเนี่ย ไม่ได้ไปไหนเลยมันก็อยู่ในจิตเรานี่แหละไม่มีใครเห็นนะ แต่เราเป็นผู้รู้ทั้งหมดเลยเพราะก่อนที่ทำเนี่ยมีเจตนาทำกรรมเนี่ย ตรงที่ทำกรรมเพราะอะไรเพราะไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะ ไม่รู้ทันตัณหาและอุปาทานก็เลยถูกกิเลส ครอบงำให้ไปทำกรรม เมื่อทำกรรมเสร็จแล้วเนี่ยผลของกรรมก็จะติดอยู่กับเรานี่แหละ ไปไหน กลางค่ำกลางคืนจะนอนจะนั่งจะตื่น ความผิดนั้นก็จะมารบกวนเราอยู่ตลอดเวลา คนที่ทำผิดศีลหน้าตาจะหมองเศร้า คล้ำ ทำอะไรก็หวาดผวาเรื่องความผิดที่ทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นคนไหนที่ทำศีล ให้สะอาด ตรงที่วัตถุอันพึงละเว้นกระทบเนี่ยจะทำให้เราผิดศีลเนี่ยมีสติรู้ทันอายตนะ มีสมาธิปัญญารู้ทันใจ ศีลก็จะบริสุทธิ์เพราะเรารู้กรรมและผลของกรรมมีสติคุ้มครอง จิตไม่ให้ไหลออกไปเห็นอารมณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตัณหาอุปทานก็ไม่ครอบงำเราให้เราทำกรรมโดยไม่ รู้ผลของกรรม เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วเราก็ไม่ผิดศีล เมื่อไม่ผิดศีลแล้วจิตก็สะอาดสว่างแช่มชื่นแล้วก็เบิกบาน ไปไหนมาไหนจะทำอะไรไม่ต้องกลัวความผิด เพราะจิตเรามันบริสุทธิ์แล้วบริสุทธิ์ที่ศีลแล้ว เมื่อศีลดีแล้วต่อไปแล้วก็มาฝึกจิตให้มัน เข้มแข็งจิตที่มีคุณภาพเพื่อจะขึ้นวิปัสสนาได้การศึกษาเรื่องจิตการเตรียมจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าจิตไม่ได้คุณภาพ แล้วก็ขึ้นสู่วิปัสสนาไม่ได้ จิตที่จะมีคุณภาพนั้นจิตจะต้องเป็นจิตผู้รู้ผู้ตื่น เป็นจิตที่แยกออกจากอารมณ์รูปและอารมณ์นามอารมณ์ขันธ์ แยกออกมาเป็นผู้ดูผู้รู้และตั้งมั่นอยู่ที่ฐาน นั้นจิตผู้รู้เนี่ยจะตั้งมั่นอยู่ที่ฐาน ไม่หลงและก็ไม่เพ่งซึ่งเป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่ จิตผู้รู้ จะสงบเบาควรไวคล่องแคล่วและก็เหมาะกับการงาน ผ่านการฝึกมาอย่างดี นั้นคุณสมบัติของจิตผู้รู้เนี่ย จิตเนี่ยหนึ่ง จะสามารถรับรู้อารมณ์ได้เป็นหลากหลายเป็นร้อยเป็นพันแล้วแต่อารมณ์นั้นจะเกิด นั้นจิตจะตั้งมั่นอยู่ที่ฐานรู้ฐานสบายๆสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รู้ฐานเนี่ยมองออกจากฐาน เหมือนเรามองอยู่ในบ้านของเรามีใครเดินไปเดินมาเนี่ยเราก็อยู่ที่บ้านเรา มองออกมาทางประตูหน้าต่าง ไม่ได้เดินออกมาที่รั้วแล้วไหลออกไปข้างนอก ถ้าเราออกนอกรั้วขึ้นมาออกนอกบ้านมาเดี๋ยวขโมยขึ้นบ้านตัณหาอุปทานนะ เวทนามาไม่พอตัณหาอุปทานเข้ามายึดพาเราไปทำกรรมเวียนว่ายตายเกิด แต่ถ้าหากเราตั้งมั่นอยู่ที่บ้านเราอยู่ที่บ้านใครไปใครมาใครจะเข้าหลังบ้านใครจะขโมยบ้านเราของในบ้านเราเราก็รู้ทัน เพราะฉะนั้นภพชาติก็จะไม่เดิน วิชาก็เกิดขึ้นอวิชชาก็ขาดถ้าเราอยู่ที่บ้าน แต่อยู่ที่บ้านเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันฝึกสติปัฏฐานสี่จนจิตตื่นนะไม่ได้บังคับจิตให้อยู่ที่บ้านไม่ได้กดไว้ไม่ได้เพ่งเอาไว้ เพราะจิตผู้รู้ จะเป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่ การฝึกสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็คือหาฐานขึ้นมาอันหนึ่ง หนึ่งในสี่ของสติปัฏฐานสี่ก็ได้ เป็นการเดินจงกรมใช้อิริยาบถก็ได้สวดมนต์เอาบทสวดมนต์ขึ้นมาอันหนึ่งก็ตามรู้กายรู้ใจไปก็ได้ นั่งกรรมฐานก็เห็นร่างกายหายใจเข้าหายใจออกเห็นร่างกายท้องพองท้องยุบก็ได้ นั่งกรรมฐานเอาพุทโธก็ได้เอาพุทโธไปรู้กายพุทโธไปรู้ใจ นั่นก็คือกรรมฐานหรือวิหารธรรมหรือบ้านของจิตหรือเครื่องอยู่ของจิตอันเดียวกันเอามาเพื่อเป็นกุศโลบายในการจะฝึกสติ เพราะฉะนั้นหากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งแล้วก็ฝึก สติของเราด้วยการทำรูปแบบในการสวดมนต์นั่งกรรมฐานแล้วก็เดินจงกรม ตั้งเวลาสักนิดหนึ่ง ทำสักชั่วโมงหนึ่งถ้าเราอยู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยงานคือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงสวดมนต์ชั่วโมง ทำไมต้องทำชั่วโมงหนึ่ง เพราะเราต้องการให้ขันธ์มันเด้งขึ้นมาให้อายตนะมันกระทบขึ้นมา ขณะที่ขันธ์มันเด้งมันปวดมันเบื่อมันขี้เกียจมันง่วงมันสุขมันปิติมันปวดขา มันอยากเลิกมันไม่ชอบแล้ว อันนี้คือโอกาสที่ของการฝึกสติเพราะขณะที่จะฝึกสติขันธ์จะแสดงดีแย่ ฟุ้งกระจาย นั่นคือโอกาสของการฝึก อย่าไปกลัวอย่าไปตกใจอย่าไปรังเกียจมัน ให้รู้ทันนั่นคือขั้นตอนของการปฏิบัติที่มันยังฟุ้งมันยังเพ่งมันยัง เคลื่อนไหวอยู่เนี่ยเป็นเพราะมันยังไม่มีคุณภาพของสติ เพราะเราจะฝึกสติให้ตื่นขึ้นมาได้นั้นหากรรมฐานขึ้นมาแค่เป็นกุศโลบายในการรู้ทันขันธ์ที่ปรุง อันขันธ์ก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ รูปก็ประกอบดินน้ำไฟลมรูปประกอบด้วย ปัญจทวารซึ่งเป็นตาหูจมูกลิ้นกายปัญจทวารก็รับวัตถุกามก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่คือรูปรูปดูเป็นมุมของอิริยาบถก็ได้ลมหายใจก็ได้นี่คือรูป รูปมีธรรมชาติคือความเสื่อมเป็นอารมณ์ แก่เจ็บแล้วก็ตาย นอกจากนั้นทั้งรูปภายในและรูปภายนอกมีหน้าที่หลอกให้เราหลงยึดมั่นถือมั่น คิดว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วก็หวังว่าเขาจะให้ความสุขที่จริงแล้วเขาก็แก่เจ็บแล้วก็ตายเสื่อมเป็นของไม่เที่ยง เพราะเราไม่รู้ เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ทางกายโสมนัสโทมนัสทางใจ สัญญาคือความจำได้ความหมายรู้จำว่านี่คือสีแดงสีเขียวลูกศร เครื่องหมายต่างๆจำเรื่องอดีตได้เรื่องเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็หมายเรื่องต่างๆสังขารเป็นเรื่องของการปรุงแต่งทั้งหมดเลย ปรุงเรื่องของกุศลเรื่องของอกุศล เรื่องของอนาคตนั้นสังขารเป็นการปรุงทั้งหมดเลยทั้งกุศลก็ใช่อกุศลก็ใช่ อนาคตก็ใช่อะไรที่ไม่ใช่เวทนาอะไรที่ไม่ใช่สัญญาถ้าเป็นนามขันธ์ก็โยนให้สังขารหมดเลย เบื่อขี้เกียจง่วงนอนนิวรณ์ห้า ก็เป็นอกุศล เป็น ศีลสติสมาธิปัญญา เป็นมรรคทั้งหลายก็เป็นกุศล คิดถึงพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปห้องน้ำ เดี๋ยวจะทำอะไรกินของอนาคตทั้งนั้นมีโครงการอะไรต่างๆวิญญาณวิญญาณขันธ์เขาจะประกอบด้วยสามอย่าง ประกอบด้วยจิตมโนแล้วก็วิญญาณ ตัววิญญาณก็จะอยู่ที่ปัญจทวารมีจักขุ มีจักขุวิญญาณ นะมีวิญญาณทางหูโสตวิญญาณมีฆานวิญญาณ มีชิวหาวิญญาณมีกายวิญญาณนี่คือวิญญาณที่อยู่ที่ปัญจทวารทั้งห้าถ้าวิญญาณจะอยู่ที่รูป ถ้ามโนวิญญาณก็จะอยู่ทางใจมโนทำหน้าที่รับรู้ความนึกคิดปรุงแต่งหรือนามขันธ์ทั้งหลายที่ปรุงขึ้นมา นั้นจิต จิตก็จะมาจากภวังคจิตทุกครั้งที่ กรรมให้ผลให้ผลที่ปัญจทวารทุกครั้งที่กรรมจากภวังคจิตส่งมาให้ผลที่ปัญจทวารจิตก็จะขึ้นมาด้วยพอจิตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ด้วยการที่ขึ้นมาจากทวารจาก ภวังคจิตเนี่ยถูกควบคุมด้วยอวิชชา พอจิตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแทนที่จะรู้ทันการกระทบจิตมีอวิชชาไหลเข้าไปหาการกระทบ จมอยู่กับการกระเทือน แล้วไปอยู่ที่เวทนาตัณหาอุปาทานไปทำกรรมแล้วก็วนส่งผลของกรรมเข้าสู่ภวังค์ต่อ ภวังค์ก็ส่งผลของกรรมมาที่ปัญจทวารพอส่งมาปุ๊บจิตก็มาขึ้นวิถีที่ปัญจทวารไหลไปอีกเพราะอวิชชาทำให้จิตต้องหลงออกไปไหลออกไป หลงไปที่ตัณหาและอุปาทานแล้วก็ทำกรรมสะสมผลของกรรม วนอยู่ทุกภพทุกชาติทุกขณะจิตทุกขณะจิต เพราะความไม่รู้อวิชชาเลยพาหลง พอเราได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเราก็จะรู้เลยคำว่าจิตเนี่ยมันมาจากภวังค์ที่จริงจิตก็คือธรรมชาติรู้อารมณ์จิตแล้วก็ วิญญาณ ทำหน้าที่ในการรับรู้อารมณ์แต่วิญญาณที่อยู่ที่ปัญจทวารและมโนทวารมีหน้าที่เป็นอุเบกขา มีหน้าที่แค่รับเอกสาร ตาเห็นรูปวิญญาณที่ตามีหน้าที่รับรู้การเห็นแต่ไม่มีการปรุง แต่พอเห็นแล้วส่งมาที่ใจใจถึงจะปรุง หูได้ยินเสียงเสียงกับหูกระทบกันวิญญาณที่หูรับรู้ไม่มีการปรุงแต่ส่งมาที่ใจใจถึงจะปรุงมันกระทบแล้วถึงกระเทือน หน้าที่ของจิตก็คือรู้การทำงานของการ วิญญาณที่อยู่ที่ปัญจทวารเวลากระทบ รู้ทันวิญญาณที่เป็นมโนวิญญาณรับรู้ความนึกคิดปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นวิญญาณ ทำหน้าที่รับรู้ที่ปัญจทวาร มโนวิญญาณทำหน้าที่รับรู้ที่ทางใจที่ความคิดเกิดขึ้น ตัวจิตทำหน้าที่รับรู้วิญญาณที่รูปและก็วิญญาณที่นามที่ปัญจทวารและก็มโนทวาร แต่จิตเป็นอวิชชาเลยไหลไปแต่พอเราจะฝึกจิตให้รู้ขึ้นมา จิตผู้รู้แหละทำหน้าที่ในการเห็นปัญจทวารกระทบเห็นมโนทวารกระเทือนขึ้นมา อันนี้คือผู้รู้ที่มีวิชาแล้วนะครับฝึกที่มีวิชาแล้วนี่คือวิญญาณขันธ์ เมื่อวิญญาณขันธ์มีแล้วเราก็รู้จักได้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยก็คือกายและใจของเรา เราก็รู้ต่อขันธ์ห้าเนี่ย เกิดที่ไหน ถ้าเราอยากจะเห็นขันธ์ห้าเราไปเห็นที่ไหนขันธ์ห้าเกิดที่อายตนะ อายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ อายตนะหมายถึงสะพานหมายถึงแดนเชื่อม ที่ทำให้จิตที่อยู่ภายในรับรู้โลกภายนอก โลกภายนอกที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและความนึกคิดเนี่ย เข้ามากระทบที่ อายตนะทั้งหกซึ่งเป็นสะพานพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย จิตเนี่ย เร่าร้อน หวั่นไหวกระโดดเข้าไปจับอารมณ์เหล่านั้นมันกระโดดข้ามสะพานไปหาเขา พอกระโดดข้ามสะพานด้วยอวิชชาทำให้ไหลไปที่ความคิดเมื่อคิดเกิดขึ้นแล้วเป็นเราแล้วก็มีเกิดความยินดียินร้ายเกิดตัณหาเกิดอุปาทาน แล้วก็ไปทำกรรมเพราะความไม่รู้อวิชชาผลักไป ให้ไหลออกไปเพราะอวิชชา เพราะฉะนั้นเนี่ย จิตมโนวิญญาณทำหน้าที่ต่างกัน ในที่ต่างกันแต่ทั้งสามตัวทำหน้าที่เหมือนกันก็คือเป็นธรรมชาติรู้รู้อารมณ์ รู้ในที่ที่แตกต่างกัน ขันธ์ทั้งห้าอายตนะทั้งหกเมื่อเราจะเห็นขันธ์ห้าเราต้องไปดูที่อายตนะ เวลาที่ตาเห็นรูปรูปกับรูปกระทบกัน วิญญาณรับรู้นี่ก็คือขันธ์ห้าแล้วรูปกระทบปุ๊บ นามรับรู้นี่คือขันธ์แล้วรูปและนามเกิดขึ้น พอรูปกระทบกระทบกันวิญญาณรับรู้เกิดความสุขก็เป็นเวทนาขันธ์เกิดขึ้นนั้นขันธ์แต่ละขันธ์ต่างคนต่างทำงานรูปก็นั่งอยู่ รูปก็เห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัส จิตวิญญาณขันธ์รู้ทัน พอรู้ทันแล้วเกิดทุกข์ใจเกิดขึ้นเกิดง่วงเกิดขึ้นก็สังขารขันธ์เกิดขึ้น สักพักก็จำได้สักพักก็หมายรู้ก็เกิด สังขารเกิดตัว สัญญาขันธ์จำได้มันขันธ์ต่างคนต่างทำงานทำหน้าที่แตกต่างกันนั้นขันธ์เกิดที่ไหนเกิดที่อายตนะทั้งหก ขันธ์เกิดเพราะอะไรเกิดเพราะการกระทบ มันขัดจะดูขันธ์ห้าก็ไปดูไปอยู่ที่อายตนะทั้งหก ถ้าจะเห็นขันธ์ไหนทำงานก็ดูตรงที่กระทบพอกระทบปุ๊บจะรู้เลยว่ารูปกระทบรูปนั้นรูปขันธ์ทำงาน วิญญาณรับรู้นั่นคือวิญญาณขันธ์จะมีเจตสิกสามขันธ์ตัวไหนเกิดขึ้นก็จะเห็นทีละขันธ์ทีละขันธ์เกิดในขณะที่กระทบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแยกรูปแยกนามแยกในลักษณะของขันธ์ห้า แยกในลักษณะของอายตนะทั้งหกก็ได้แยกแบบปฏิจจสมุปบาทก็ได้ อันนี้คือหลักของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นวันนี้ วันวันที่สามซึ่งเราจะมาฝึกจิตของเราให้แก่กล้าให้เข้มแข็งเพื่อจะเตรียมพร้อมเพื่อจะขึ้นสู่วิปัสสนา จิตที่เตรียมพร้อมได้นั้นต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมที่จะ เห็นเขาอย่างที่เป็นไม่แทรกแซง เป็นจิตที่ไม่แทรกแซงไม่เข้าไป เพ่งไม่เข้าไปจมกับอารมณ์เพราะฉะนั้นเป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่ มันฝึกสติปัฏฐานสี่เนี่ยหากรรมฐานมากองนึง แล้วก็รู้กายรู้ใจไปเวลาที่ขันธ์ห้าเกิดขึ้น อายตนะทั้งหกกระทบเนี่ย เวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราหันกลับมาสังเกตจิตก่อน ถ้าฝึกสติปัฏฐานสี่นั้นถ้าจิตเรายังสุดโต่งอยู่ในทางสองทาง สุดโต่งคือทางที่ผิดเนี่ยมีสองทางคือหนึ่ง พอกระทบแล้วจิตไหลออกไปหาอายตนะที่กามวัตถุกามที่ทางปัญจทวาร แล้วก็หลงอยู่ในความนึกคิดปรุงแต่งนี่คือหลงออกไปข้างนอกที่กามสุขาริการนุโยคแล้วก็ไหลจมไปกับความคิด สุดโต่งอันที่สองทางที่ผิดก็คือพยายามเพ่งเอาไว้ควบคุมเอาไว้ จะให้จิตนั้นสงบดีไม่อยากฟุ้งซ่านรักดีก็เลยกดเอาไว้เพ่งเพ่งเอาไว้บางคนก็ไหลไปในฌานบางคนกดแล้วไม่เข้าฌานก็เครียดตึง ก็พยายามจะเอาให้ได้นั่นคือทางสุดโต่งสองทาง พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปแก้ไข เราแค่หันมาฝึกจิตของเรางั้นถ้าจิตไหลจิตหลงจิตจมกับอารมณ์แล้วจิตเพ่งเอาไว้ควบคุมเอาไว้ให้รู้ทันเอา แล้วก็นำจิตกลับมาที่วิหารธรรม งั้นวิหารธรรมเนี่ยคือกุศโลบายในการรู้ทันว่าจิตหลงนะเพ่งนะ พอทำแล้วเนี่ยปล่อยมันหลงไปปล่อยมันเพ่งไปนะหน้าที่ของเราคือรู้ทันแล้วกลับมาที่ฐาน ทำบ่อยๆ ไม่เอาดีเรารักษาศีลไว้ จะแย่ก็ได้ฟุ้งกระจายก็ได้น่าเบื่อน่ารำคาญน่าหงุดหงิดปวดขาทรมาน ทุกข์ใจ ฟุ้งซ่าน อยากเลิกไม่ชอบชอบปิติสุขขันธ์ห้าจะปรุงอะไรได้หมดเลยหน้าที่ของเราสังเกตจิตไหลออกไปเพ่งไว้ควบคุมไว้รู้ทันกลับมาที่ฐานมันรู้ทันกลับมาที่ฐานสวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรมฝึกไปเรื่อยๆนั้นเดินนั่งนอนพูดคุยทำดื่ม แล้วก็มีสติรู้ที่ฐานเอาฐานกายไปก่อนก็ได้ แล้วดูกายเพื่อทันจิตที่ไหลไปคิด ดูกายเพื่อทันจิตที่หลงออกไป ดูกายเพื่อทันจิตที่เพ่งเอาไว้ แล้วก็หมั่นรู้ทันกลับมาที่วิหารธรรมบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆด้วยความเพียร พอเพียรรู้ทัน แล้วสัมปชัญญะพาจิตกลับมาที่ฐานสัมปชัญญะจะคอยควบคุมจิตและสติให้อยู่ที่วิหารธรรม เมื่อสัมปชัญญะพาจิตกลับมาที่ฐานได้สติปัฏฐานสี่หนึ่งขณะทิระสัญญาตัวสัญญาเนี่ยจะจำเอาไว้จำเอาไว้ ด้วยความเพียรมันจำบ่อยจำบ่อยสัญญามันก็เลยหนาแน่นมั่นคงตัวสัญญาที่หนาแน่นมั่นคงเข้มแข็งจำได้เยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าถิระสัญญามันมีความแน่นมั่นคงของมัน พอมันจำได้ปุ๊บมันจะเป็นเหตุให้สตินั้นเกิดเองอัตโนมัติ ไม่ได้จงใจไม่ได้พากลับแล้วพอจิตหลงไปปุ๊บพอรู้ทันปุ๊บจิตดีดกลับมาที่ฐานเอง พอหูได้ยินเสียงปุ๊บจิตอยู่ที่ฐานรู้ว่าได้ยินเสียงไม่ไหลไปแล้วถ้าไหลไปก็ไปมีเรา ฝึกมากๆจนจิตมันตื่น คราวนี้พอจิตตื่นแล้วเนี่ยเราจะมาฝึกแยกรูปแยกนามกัน ฉะนั้นเหตุที่ทำให้แยกรูปแยกนามได้คือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ที่ฝึกจนตื่นตั้งมั่นแล้วเนี่ยจะกลายเป็นสมาธิงั้นสติที่ตื่นไม่หลงไม่เพ่งด้วยความเพียรเนี่ยตามรู้ตามดูมันเลยทำให้สมาธิ ที่เรียกว่าสมาธิแบบจิตตั้งมั่นเกิดขึ้นเป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่ เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ทำให้สมาธิแบบจิตตั้งมั่นเกิดขึ้นจิตนั้นเลยตั้งมั่นอยู่ที่ฐานแยกออกจากอารมณ์รูปอารมณ์นามอารมณ์ขันธ์ สมาธิที่เป็นจิตตั้งมั่นก็เลยเป็นเหตุให้จิตนั้น ไปเห็นรูปเห็นนามแยกรูปแยกนามแยกขันธ์แยกธาตุแยกอายตนะแยกปฏิจจสมุปบาทเห็นอริยสัจสี่ จิตเนี่ยมีคุณภาพเป็นผู้ดูผู้รู้ไม่แทรกแซง รู้เขาอย่างที่เป็น เมื่อจิตนั้นแยกรูปแยกนามก็จะเห็นเลยกายส่วนหนึ่งใจส่วนหนึ่ง เมื่อเห็นกายเห็นใจแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยนะหลังจากกายใจทำงานแล้วก็จะเกิดมีเวทนาคือความยินดียินร้ายจะเกิดตัณหาคือความแสวงหา ถ้าไม่รู้ทันอุปทานยึดเลยควบคุมเราไปทำกรรม คราวนี้พอจิตตั้งมั่นแล้วถึงฐานรู้วงจรของเหตุปัจจัยแล้ว จิตก็เลยเห็นกายเห็นใจต่างคนต่างทำงาน ตอนนี้จะมีสภาวะของผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ไม่มีเราไม่มีเขาจะค่อยๆล้างความเห็นผิดด้วยความตั้งมั่นแล้วก็แยกรูปแยกนามไปเรื่อยๆคราวนี้เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดการแยกรูปแยกนามเพราะจิตไม่หลงจิตไม่เพ่ง เมื่อแยกรูปแยกนามแล้วก็อยู่กับการแยกไปเรื่อยๆต่อไป รูปนามมันจะทำงานของมันเอง มันจะทำงานยังไงการที่แยกรูปแยกนามมันเลยเป็นเหตุให้เห็นการทำงานของรูปนามก็คือเห็นมีการกระทบที่ปัญจทวาร แล้วมันเลื้อยมาที่มโนทวารด้วยเจตสิกสามขันธ์ มันกระทบที่ปัญจทวาร มันเลื้อยเกิดขึ้นของเวทนาความยินดียินร้ายหรือบางทีมันก็เลื้อยเกิดมาที่ตัณหาตัณหาสาม เราบอกไม่ได้ว่ากระทบที่ปัญจทวารแล้วจะไปเลื้อยทางเวททางเวทนาทางตัณหาหรือจะเลื้อยที่มโนทวารเราบอกไม่ได้เรามีหน้าที่ฝึกจิตให้ตื่นเป็นผู้ดูผู้รู้และเห็นเขาตามความเป็นจริง เบื่อก็รู้ว่าเบื่อไม่แก้ไขเบื่อง่วงก็รู้ว่าง่วงไม่แก้ไข แต่เราจะดูว่าพอง่วงแล้วมีอะไรเกิดขึ้นทางใจพอง่วงแล้วไม่ชอบพอง่วงแล้วหงุดหงิดปวดขาก็ไม่แก้ไขมันจะจบไม่จบมันจะนานไม่นานมีหน้าที่ดูเขาอย่างที่เป็นพอปวดมากๆก็รู้ว่าปวดมากพอปวดมากแล้วเกิดไม่ชอบรู้ทันอยากขยับรู้ทันดูอยากตั้งมั่นดูเขาเดี๋ยวสักพักเขาก็จะตกอยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์เอง แล้วเราก็นั่งต่อไปอิสระก็จะเกิดขึ้นกับเราทีละขณะขณะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของสติคือ หน้าที่สติเหมือนเปรียบเสมือนยามที่รักษาประตูทั้งหก แล้วสติกับสัมปชัญญะมีหน้าที่คุ้มครองจิตไม่ให้หลงไปในภพก็คือไม่หลงไปที่ปัญจทวารไม่ให้หลงไปที่มโนทวารไม่ให้หลงไปที่เวทนาและตัณหา นั้นก็จะเป็นยามที่คอยคุ้มครองประตูทั้งหกแล้วไม่พอเขาจะคอยคุ้มครองจิตไม่ให้หลงไม่ให้เพ่งแล้วก็มันอยู่ที่ฐาน นั่นคือหน้าที่ของสติแล้วก็สัมปชัญญะ คราวนี้หน้าที่ของสมาธิที่เรียกว่าสัมมาสมาธิหรือผู้รู้ ทำหน้าที่ในการตั้งมั่นอยู่ที่ฐาน แล้วก็แยกรูปแยกนามแยกขันธ์แยกธาตุแยกอายตนะจะเห็นกายอยู่ส่วนหนึ่งใจอยู่ส่วนหนึ่งเห็นปฏิจจสมุปบาทที่มีเวทนากับตัณหาอยู่ส่วนหนึ่ง อันตรงกระทบมันจะทำให้เราเห็นคุณภาพของจิตนะ ถ้ากระทบแล้วจิตหลงจิตเพ่งรู้ทันฝึกกลับมาที่ฐานให้บ่อยๆขึ้นนั้นกระทบนี่เป็นประโยชน์ในการวัดผลของจิต แต่ถ้าฝึกดีแล้วตรงกระทบเนี่ย มันทำให้เห็นจิตตั้งมั่นแล้วแยกรูปแยกนามแสดงว่าคุณภาพของจิตเราดีละพอกระทบแล้วรู้ทันการกระทบ พอกระทบแล้วเนี่ยการกระทบเลยเป็นเหตุให้เห็นการกระเทือนเลื้อยเกิดขึ้นมาของความคิด นั่งๆอยู่ที่ฐานตาเห็นรูปรู้ว่าเห็นนี่คือแยกรูปแยกนามแล้วนะ พอตาเห็นรูปแล้วความสุขเลื้อยขึ้นมาเห็นไหมกระทบแล้วกระเทือนความตาเห็นรู้ว่าเห็นความสุขเลื้อยขึ้นมาจะเห็นความสุขจากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้นนี่อนิจจังพอรู้ทันปุ๊บความโกรธไอ้ความสุขนี้มันตั้งอยู่มันก็เสื่อมไปนี่ก็เป็นอนัตตาก็ได้เป็นอนิจจังก็ได้ นั่งๆอยู่ปวดขาเกิดขึ้นรู้ว่าปวดพอจิตตั้งมั่นอยู่ที่ฐานรู้ว่าปวดนี่คือแยกละเพราะจิตอยู่ที่ฐาน ความปวดนี่เลื้อยขึ้นมานะเห็นจากไม่ปวดแล้วปวดเกิดขึ้นพอรู้ทันปุ๊บเนี่ย ตั้งมั่นดูความปวดจะเห็นเลยจิตผู้รู้จะอยู่ส่วนหนึ่งร่างกายที่เป็นกระดูกอยู่ส่วนหนึ่งความปวดเป็นส่วนหนึ่งที่มาอาศัยเป็นอีกขันธ์หนึ่งที่มาอาศัยกระดูกเรางั้นรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ แล้วก็วิญญาณขันธ์รับรู้นี่ไม่มีคนไม่มีสัตว์มีแต่ผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ ถนัดปวดอยู่สักพักหนึ่งปวดตั้งอยู่ตั้งอยู่มันเกิดทุกข์ใจแล้วหงุดหงิดก็รู้ว่าทุกข์ใจทุกข์ใจก็ถูกรู้ถูกดูความปวดก็ถูกรู้ถูกดูจิตก็รู้ฐานไปด้วยจิตยังเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสไปด้วย สักพักหนึ่งพอปวดเกิดขึ้นแล้วอยากขยับแล้วหงุดหงิดก็จะเห็นอารมณ์เลื้อยเกิดขึ้นเลื้อยเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปฏิกิริยาของใจที่มีต่อความปวดเราก็ตั้งมั่นรู้เขาอย่างที่เป็นนั้นจิตจะสามารถรับรู้อารมณ์ได้มากมายในขณะนั้น จะเห็นอารมณ์แต่ไม่เป็นอารมณ์นั้นเห็นปวดแต่จะไม่เป็นผู้ปวดเห็นง่วงแต่ไม่เป็นผู้ง่วง ง่วงเกิดขึ้นเบื่อเกิดขึ้นรู้ทันจิตจะอยู่ที่ฐานแยกออกจากความง่วงแยกออกจากความเบื่อ พอเบื่อกับง่วงเราสังเกตที่ว่าใจเรามีปฏิกิริยาอะไรบ้างไม่ชอบอยากเลิกทุกข์ใจ ยังเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสอยู่ก็รู้ทันนั้นผู้รู้จะรู้นอกรู้ในรู้ตัวทั่วพร้อม นั้นฝึกให้บ่อยๆบ่อยๆถ้าจิตหมดแรงเราก็กลับมาที่ฐานมาแช่อยู่ที่ฐานสักพักหนึ่งให้มีแรงแล้วก็อยู่ที่ปัจจุบันของเราต่อไปเรื่อยๆอันนี้คือการบ้านงั้นทางบ้านที่ติดตามฟังธรรมะอยู่ก็ปฏิบัติไปด้วยกันนะครับสังเกตสติก่อนเมื่อสติดีแล้วจิตจะไม่หลงจิตจะไม่เพ่งจิตจะเบาควรไวอยู่ที่ฐานเป็นผู้ดูผู้รู้ จะวัดผลตอนไหนก็ตอนที่กระทบเนี่ยถ้ากระทบแล้วไหลกระทบแล้วหลงนั่งนั่งอยู่คอตกหลังโกงเนี่ยไม่มีสติ นั่งนั่งไปเผลอไปหลับเนี่ยไม่มีสตินั่งนั่งไปจมกับความปวดไม่มีสติเอาใหม่รู้ทันกลับมาที่ฐานทำสบายๆต่อเนื่อง ฝึกให้เคยชินเมื่อจิตเราสามารถแยกรูปแยกนามได้เห็นกระทบแล้วกระเทือนเห็นเหตุปัจจัยของการเกิดเลื้อยขึ้นของอารมณ์ของนามขันธ์ได้เนี่ย เราจะขึ้นวิปัสสนาได้เพราะเราจับอารมณ์ได้แล้วเพราะเราจับอารมณ์รูปอารมณ์นามจับอารมณ์ตรงที่กระทบได้แล้วเนี่ยต่อไปเราจะเห็นอารมณ์เลื้อยขึ้นมาอารมณ์ที่มันกระทบแล้วก็เทือนเลื้อยขึ้นมาเนี่ยต่อไปมันจะแสดงไตรลักษณ์ให้เราเห็นเราถึงจะมีปัญญาได้ เพราะฉะนั้นฝึกเอาด้วยความเพียรนะพอเราทำเป็นแล้วต่อไปต้องมีความเพียรเพียรเอาหลักมาปฏิบัติเพียรตอนไหนเพียรตรงกระทบ เพียรแล้วไม่พอต้องมีขันติ แล้วก็ต้องมีสัจจะด้วยแล้วก็ฝึกเมตตาไปพร้อมกันนะครับใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็หมั่นเพียรฝึกฝน ฝึกมีสติลงปัจจุบันด้วยสติปัฏฐานสี่ แล้วก็ฝึกสมาธิแบบจิตตั้งมั่นแล้วก็แยกกายแยกใจ ต้องจำไว้นะสาเหตุที่จะทำให้ เหตุที่จะทำให้เราแยกรูปแยกนามและจิตนั้นต้องมีสมาธิที่เรียกว่า สมาธิแบบจิตตั้งมั่นลักขณูปนิชฌานเป็นจิตผู้รู้ก่อน เมื่อผู้รู้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยจิตไม่ไหลจิตไม่เพ่ง จิตเลยสามารถไปเห็นรูปเห็นนามเห็นขันธ์เห็นธาตุ แยกกันต่างคนต่างทำงาน เมื่ออยู่ที่ฐานแล้วนะจิตก็จะอยู่ที่ฐานไปเรื่อยๆสักพักจะเห็นกระทบแล้วความคิดเลื้อยขึ้นมาสักพักหูได้ยินเสียงแล้วเกิดเบื่อขึ้นมา ลิ้นรับรสแล้วเกิดชอบขึ้นมางั้นเราจะมีสติรู้ทันสภาวะแล้วต่อไปเมื่อเห็นสภาวะแล้วเราถึงจะทำวิปัสสนาได้นะครับเพียรต่อเนื่องแล้วมันวัดผลไปเรื่อยๆนะครับ